ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็พามาชมการตีเลนอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วครับ ตีเลน แล้วก็เตรียมรูปเทือก เพราะหน้านี้เราจะ ตีเลนแล้วรีบ ทุบรีบหว่านเลยครับเพราะดิน ตากแดดมานานถ้าทูไว้นานดินจะเปรี้ยวครับ จะทำให้ข้าว ชะงักงันไม่ค่อยงามครับ นี่เราก็ตีมาเกือบแล้วแล้วครับ วันนี้หลายแปลงอยู่ครับ ตีเสร็จ เดี๋ยวจะลงคลิปทุบให้ดูครับวิธีทุบยังไงครับ สำหรับคนที่ทำนาอยู่แล้วก็ แลกเปลี่ยนความเรียนรู้ครับ เพราะเราก็ ลูกชาวนาเหมือนกันครับ ถ้านาปังเราหมักได้นานครับยิ่งหมักยิ่งงามครับ ถ้านานี้ยิ่งหมักดินยิ่งเปรี้ยวครับ เพราะอุณหภูมิ ร้อนมากครับ ทำให้ ดิน เมื่อเจอน้ำฝนใหม่ๆก็จะยังไม่ค่อยเปรี้ยวครับ แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆแล้วดินจะเกิด ค่า pH ตก น้ำจะเปรี้ยวเองโดยอัตโนมัติ ส่วนใหญ่จะที่ปลายน้ำครับจ้องจะเปรี้ยวและข้าวจะไม่ค่อยขึ้นครับ ครับ ผมก็ แจ้งให้ทราบเท่านี้ครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปผมมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิป ตอนทุบตอนหว่านตอนใส่ปุ๋ยเป็นระยะจนกระทั่งวันเก็บเกี่ยวเลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการ ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ